โอ้ ทำชุดเจ้าสาวตัวเองแล้วเหรอ ข้ารู้ว่าเจ้าคงอยากไปแล้ว เพราะรู้สึกเหนื่อยและเบื่อหญิงแก่อย่างข้า อยากจะพ้นความทุกข์เร็วๆใช่ไหม
องค์หญิง อย่าล้อเล่นแบบนี้สิเพคะ
ข้าพูดจริงๆนะ2-3 วันมานี้ มหาดเล็กคนนั้นจงใจมาหาเจ้า จากนั้นเจ้าก็คอยหลบหน้าหลบตาข้า ข้าดูออกนะ ข้ารู้จักเจ้าดี ข้าก็แค่อยากฟังความเห็นของเจ้า เกิดใต้
องค์หญิง หม่อมฉันอยากรับใช้องค์หญิงไปตลอดเพคะ ได้โปรดอย่าผลักไสหม่อมฉันไปเลยเพคะ
ก็ได้ก็ได้ลุกขึ้นมาไม่ต้องคุกเข่าหรอก ก็ได้ อันที่จริงข้าไม่เห็นด้วยเรื่องที่ผู้หญิงต้องรีบแต่งงาน ข้าจะบอกมหาดเล็กให้เขารอเจ้าอีกสัก2 ปี แต่ถ้าเจ้าอยากจะแต่งงานเจ้าจะต้องแต่งกับคนที่รักเจ้าจริงๆเข้าใจไหม
หม่อมฉันจะรับใช้องค์หญิงไปตลอด เป็นคนขององค์หญิงเท่านั้นเพคะ แล้วก็จะเป็น
ไอ้พอแล้วพอแล้วข้ารู้ใจเจ้าดีหิวแล้วหาอะไรให้กินหน่อยสิ
มหาดเล็กทำขนมปังใส่นมมาให้ด้วย เดี๋ยวไปเตรียมให้เลยเพคะ
รีบไปเลย
<laughs>